ตอนนี้ก็ เป็นหน้าที่ของนักท่องเที่ยวคนอื่นบ้างนะให้เขาไปจุดบ้างเนาะ <laughs> เราไม่ต้องสั่งไหม <laughs> เราไม่ต้องสั่งไม้ปูกำลังสดๆอยู่ตรงนี้มะเขือเทศก็อยู่ตรงนี้ข้าวราดไข่เจียวก็มีตรงนี้ โอเค เยอะเลยทีนี้ ฮะกินยังไงให้ทันเหรอเอาเทรวมกันไปเลยไง <laughs> ขึ้นไปแล้ว
ไบค์เกอร์ตะลอนไปทั่ว
เดี๋ยวเบาแจ็คจะพาท่านผู้ชมไปที่ จุดชมวิวเขาสอทรห้านะครับ จะพาหลานสาวไปกินไอติมครับ จะไปกินไอน้ำแข็งใส ได้ข่าวว่าอ่า ข้างบนเขาเปิดใหม่เขาปรับปรุงใหม่ ย้ายไปอยู่จุดเดิม ก็เลยจะไปนั่งกินบรรยากาศแล้วก็นั่งกินน้ำแข็งใสนะครับ ตรงนี้ก็คือทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นเสาเขาสอทรห้านะครับ เขาสอทรห้านี่ ตอนนี้ทางชันหน่อยทางชันหน่อย ขับตรงไปก็จอมเทียนนะครับขับตรงไปก็จอมเทียนแต่เราจะเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาตรงป้อมยามนะครับป้อมตำรวจนะครับไม่ใช่ป้อมยาม นี่แล้วเราก็ขึ้นตรงนี้เลยนะครับ ระหว่างกลาง นี่ทางขึ้น เป็นทางวันเวนะครับ ตอนนี้บ่ายสองโมงสิบสี่นาที วันนี้คนเยอะหน่อยวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะหน่อยเอารถมาจอดกันตรงนี้นะครับ เพราะข้างบนมันอ่าคงจะเต็มอ่ะเนาะเขาเลยมาจอดกันตรงนี้ มีที่นั่งหรือเปล่า โอ้โหวันนี้คนเยอะเลยอ่ะ จอดตรงนี้เลย เดี๋ยวเอากล้องไปดีกว่า นี่บรรยากาศช่วงบ่ายสองโมงกว่านะครับสวยงามขนาดเลย แสงสว่างพระอาทิตย์ดูสว่างไสว ภาพชัดนะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวมาเยอะเพราะว่าวันหยุดเนาะ นั่งตรงนั้นนะเข้าไปนั่งเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปนั่งตรงข้างในนี่นะครับ เนี่ยบรรยากาศเนี่ยสวยๆ นี่ ร้านของเขาเยอะแยะเลย มีอาหารด้วย สรุปแล้วร้านอ่าร้านที่นั่งชมวิวตรงสทรห้า เก้าอี้นี่มันต้องคอยคิวโต๊ะต้องคอยคิวนานเลย ก็ไม่เป็นไรเรามากราบไหว้ กรมหลวงชุมพรก่อนนะครับ นี่ครับสทรห้า พัทยา เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ ขึ้นมาแล้วเราก็ขึ้นไปข้างบนไหว้ก่อนนะใครมาใครเห็นคลิปเบาเจ๊กนะ กราบไหว้ขอพรกันเลยเนอะ โอ้
ลอยชายทอดสายตาไปริมทะเลเนี่ยนะครับเพลงเพราะๆแล้วก็เพลงแบบนี้มากเพราะว่าสารประกอบฟลาโวนอยด์กับเทอร์ปีนกระตุ้นให้เลือดไหลเวียนได้สะดวกนะครับไปเลี้ยงทุกส่วนต่างๆตามร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นที่ปลายเท้าจรดศีรษะเลยละครับ เซลล์ได้รับออกซิเจนอย่างเพียงพอได้รับ
ฮ้อนฮ้อนอากาศร้อนมันบ่ายสองแล้วเนาะ สาธุ ไปกราบไหว้ก่อนไปกราบไหว้ก่อน ตรงนี้ก็คือ ที่จุดประทัดกันนะครับที่คนเข้ามาบนมาขออะไรแล้วก็ประสบความสำเร็จอะไรนี่เขาก็มา จุดสำเร็จไม่สำเร็จก็ไม่รู้นะแต่ก็ เขาก็มาจุดตรงนี้แต่เบาเจ๊เคยจุดแล้วนะครั้งหนึ่งตอนที่เบาเจ๊มาพัทยาใหม่ๆนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นหน้าที่ของนักท่องเที่ยวคนอื่นบ้างนะให้เขาไปจุดบ้างเนาะ ที่จุดชมวิวนะถ้ายิ่งตอนเย็นนะโอ้โหสวยงามมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โห น่า สะพานตรงนู้นเบาแจ็คไปบ่อยๆที่ไปบ่อยนะไม่ใช่อะไรคือเราชอบด้วยเราชอบบรรยากาศตรงนั้น ว่างๆเบาแจ็คนี้บางทีไม่ได้มาถ่ายคลิปเบาแจ็คก็มานั่งเล่นมานั่งดูวิวดูบรรยากาศยามเย็นตรงเนี้ยสวยงามมากบางทีก็นั่งยันค่ำเลยนะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับเมืองพัทยาของเรานะครับ ก็ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้กว้างมากนะครับก็คืออยู่เป็นแบบขย่อมขย่อมแถวๆนี้แหละครับ รอบนอกก็มีนะครับแต่รอบนอกก็จะเป็นแบบเบาบางหน่อยหนึ่ง เหมาะขนาดโอ้ยนานๆนะที่ได้มาเวลาบ่ายสองโมงกว่าเนี่ย อากาศนี่นะเหงื่อเบาเจ๊กเนี่ยแตกขนาดเลยนะเนี่ย เนี่ยแดดมันส่องลูกตา นี่ ตอนนี้เราได้โต๊ะแล้วนะครับท่านผู้ชมได้โต๊ะตรงวิวมุมวิวได้สวยงามมากแต่ตอนเนี้ย ของเหลือของรอบแรกอะ <laughs> เราไม่ต้องสั่งไหม <laughs> เราไม่ต้องสั่งไม้ปูกำลังสดๆอยู่ตรงนี้มะเขือเทศก็อยู่ตรงนี้ข้าวราดไข่เจียวก็มีตรงนี้ โอเคไหมล่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวบอยเจจะนั่งตรงนี้หาอะไรกินก่อนหิว เรามาสองคน สั่งอย่างละสองที่ <laughs> เดี๋ยวคอยข้าวอีกรอบหนึ่ง ที่แน่ๆจะกินอะไรก่อนมันมาพร้อมกันนะ ต้องกินไอติมก่อนเนาะ ของพ่อแพงอะไรไอปังเย็นอะไรอะ
ของปู่นมชมพู
โอ้โห
เอาเพลง
หวานแหวว ของพ่อแพงช็อกโกแลตใช่ไหม
เพลงช็อกเอาเพลงบานาน่าช็อก
น้องอะไร
กินหมูกระเทียมไปแล้วกัน
ฮะ น้องกินข้าวผัดเหรอ มีหมูกระเทียม หมูกระเทียมกับข้าวผัด โอเค เยอะเลยทีนี้ ฮะ กินยังไงให้ทันเหรอ เอาเทรวมกันไปเลยไง <laughs> เนี่ย สองอย่างนี้ก็เทที่ข้าวไปเลย
อืม
<laughs> ข้าวแพงใส่หัวอะไรอะไร ฮึอร่อยใช่ไหม โอเค กินข้าวกันเนอะ น้องมานั่งด้วย น้องมานั่งด้วยไหนดูหน้าหน่อยดิ ไหนดูหน้าหน่อย ไหนดูหน้าหน่อย เอาหมูชิ้นให้เขาดีเนาะอะไรหยิบหมูชิ้น
มันจะท้องเสีย
ขี้หมูไม่ท้องเสียหรอกมั้ง
มันของแปลกอะ
ไหนลองกินปะล่ะ
ไม่เอา
ฮะ เขาคงหิวก็ได้นะหมูหมูชิ้น
อันนี้มันหมูมันทรงเครื่องอะมันไม่ใช่หมูไอ้เนี่ย กินไม่ได้ไม่ต้องให้หรอก ไม่เอาสิ
ขึ้นไปแล้ว เฮ้มาจอง เขาพระบาทพัทยานะครับมาถึงที่นี่เราก็มากราบไหว้ข้างบนไหว้พึงไหว้พระเนอะ มี ดูรอยพระพุทธบาท เดี๋ยวถวายปัจจัยด้วย สาธุ เฮงๆรวยๆกันทุกคนเนอะ สาธุสาธุ โอเคป่ะ
You
ตรงนี้ก็คือทางลงนะครับทางลงเขาสทรห้าเอ๊ได้ขึ้นมากราบไหว้แล้วนะครับ นี่ สวยสวย ไปทางขวาพาพระแพงไปเที่ยว แล้วเดี๋ยวออก ข้างบนเขานี้ก็จะมีส่วนสุขภาพด้วยนะที่ออกกำลังกายตรงเนี้ยนะครับ
วันนั้นมันมาถ่ายรูปแถวนี้กับเพื่อน
อืม
มันของใครบ้าง
นะ ไอ้ป้ายยักษ์ไม่แวะน้องจะแวะป้ายยักษ์เปล่า
อืม
จะเดินเล่นป้ายป้ายยักษ์เปล่า
ไม่
ไม่เอา นะ
อืม
แต่ปู่เคยไปถ่ายแล้ว
ไม่ไม่ขึ้นมาเดินกับเพื่อนละ ตอนนั้นอยู่ไอ้ตรงไอ้นี่มันไม่มีอะไรไง
เมื่อก่อนตรงตรงนี้เขาเขาเปิดนะเนี่ยตรงรั้วเนี่ยเคยเปิด แต่สงสัยคือ คือไม่รู้อ่ะ อ่ะนั่งหมาอ่ะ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  โอ้น้ำขึ้นน้ำขึ้น
No
นั่นนะ
no
ปูขึ้นไปโคตรเลยอะ
เออตอนแรกจะเดินขึ้นไปกับเพื่อนแล้วแบบไม่ไหวอ่ะเหนื่อยกัน
บันไดมันชัน ก็ข้างบนถ่ายวิวสวยไง
ขึ้นขึ้นไปแล้วนี่
ขึ้นไปแล้วอะดิ
นี่ไงให้ถ่ายกับเพื่อนแล้ว เอออย่า
เออ และแล้วก็ขับรถอ้อมมาที่ แหลมบาลีไฮนะครับเพื่อที่จะกลับบ้านนะครับ
จำที่อยู่ข้างหลัง
ใช่จอมเทียนอยู่ฝั่งข้างหลังนู่น นี่ ป้ายยักษ์ พัทยา ตอนกลางคืนสวยเพราะว่ามันมีไฟ มีไฟส่องป้ายและมันดูสวยงาม ไม่รู้ว่าเฮ่อะไร มีแต่เฮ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 ่ โหตรงนี้ที่จอดมอเตอร์ไซค์แล้วนี่ โอเคอ่ะ อยากไปเกาะล้านเดี๋ยวอ่าไม่แน่เดี๋ยวเบาแจ็คจะไปเกาะล้านอีกนะครับชอบไปขับรถที่นั่น ขับมอเตอร์ไซค์อะขับสนุก เช่ามอเตอร์ไซค์เขาเท่าไหร่นะสามร้อยหรือสามร้อยห้าสิบนี่แหละน้ำมันพร้อม โอเคเดี๋ยวเบาแจ็คกลับบ้านแล้วนะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามคลิปไบเกอร์ตลอดไปทั่วนะครับจะได้จะได้นะครับก็ถ้าสนับสนุนช่องเนาะก็ขอให้ท่านผู้ชมกดไลค์นะครับกดติดตามช่องไบเกอร์ตลอดไปทั่วเนอร์
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย